ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ เนาะโดยมหาเฮงม่วนชื่นครับผม เอามือนี้ภาพพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางแม่บัวครับผม เนาะ ว่าที่ผ่านมาเจ็ดสามพี่น้อง แม่ว่าเพิ่นจับผิดพี่น้องจับหลักผิดเนาะอ่าถ้าแม่นอ่าให้ขึ้นแต้มลงแต้มกับเจ็ดสามแปดสาม อ่าเนาะ แต่ว่า ก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป เนาะเอาวันที่หนึ่งธันวานี้ ปูบอกแล้วพี่น้องปูมาให้แล้วให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางครับ อ่าเป็นจังใดรอฟังสัมภาษณ์สดๆจากแม่บัวนำกันครับ สวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่บัวครับผม
จ้าสบายดีบ่
เออ <laughs> อ้าวคุณแม่คนฝากถามพี่น้องฝากผ่านแอดมินไปหา เอฟ ซี สำบายดีบ่สั่นพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
โอ้ย เสียหลักเลยหมายังจับเลขผิดยังวะ
เออจังว่า เนาะ
จับเลขผิดแทนที่สิมาหลักสามบัดไปหลักเจ็ดซะ
ขึ้น ขึ้นแต้มลงแต้มบ่พลาดตัวเทียเนาะแม่เนาะ
แม่นบ่เคยพลาดจักเทื่อ
อ่า โอ้คันมันจับอ่าเจ็ดสามแปดสามหกสามเนาะ
แม่น
เอาเต็มๆเลยเด้พี่น้อง
แต่ว่าผู้ถือเขาก็มีอยู่มีผู้โทรมาอยู่ว่าถืออยู่ว่าฉัน
เออ
ได้ยินได้ยินแม่ว่าขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งก็เลยเอาสามแปดได้ถือจ้อยไว้เลย
โอ้สละดวงของเพิ่น
อ่านดวงของเพิ่นถือก็บ่ถือหลายดอกแล้วก็ถือ
อ่ะ
ธรรมดาเฮานี่ละร้อยสองร้อยนี่ละก็
อ่าอ่าอ่า ครับผมครับผม
เออ แม่บัวก็โอ้ยว่า
อ่า
เสียหลักเลย
อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีหมานำเนาะแม่เนาะ
แม่นเตะขาเจ้าของล้มทวนหมดนึง
อ่า อ่าเมื่องวดนี้ละงวดนี้ละพอได้เที่ยวงานทุ่งศรีเมือง อ่า
แม่น
หนึ่งท่านว่าพี่น้องเมืองอุดร อ่า
อืม
พอได้มาจะซื้อข้าวต้มขนมกินตัว
อ่า
อ่า
เพิ่นงวดนี้เพิ่นก็มาบอกคือเก่านั่นล่ะเพิ่นก็ย่างมาเพิ่นมาบอกแล้วเพิ่นก็ว่า คำสุดท้ายทิ้งทิ้งท้ายไว้เพิ่นก็ว่าโอ้ยจะมันปึกเนาะลูกเอ้ยว่าซั่นว่า
<laughs> โอ้ย
อ่า
อ่า
เพิ่นก็บ่เว้าหลายความ
อ่า
อืมจนเป็นตานายจนเพิ่นก็อยากให้ลูกหลานได้เนาะเพิ่นก็บอกเอาคักปานนั้น
อ่าอ่า โอ้สแมนปึกซะเตีย
อืม
อ๋อ
จะแม่นปึกเนาะลูกเอ้ยเพิ่นว่า
โอ้ยหมดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม อ่ากะกะกะฝันต้องวัดคือเก่าหรอแม่นบ่แม่
ก็จ้องวัดคือเก่าเพิ่นก็มาบอกคือเก่านั่นล่ะเพิ่นก็มาแบบบ่นุ่งเสื้อนุ่งผ้ากะเตียว
อ่า อ่า อืม
ในผ้ากะเตียวมาเสื้อบ่นุ่งเพิ่นก็ย่างมาเพิ่นก็มาบอกคือเก่า
โอ้เห็นเริ่มเห็นเป็นตัวแปลงกายมาแล้วบานนี่
แม่นเห็นเป็นโตมาแล้ว
อ่าอ่า ทุกเทียจะเห็นแต่ว่าโผล่หัวต้องสีนั้นพี่น้อง
จ้า
อืม
เอฟ ซี ก็ถามหลายโทรมาเลยปันใดสิลงซองปันใดสิลงซองว่าซั่นเอาคือจัง
อ่าอ่าอ่า
มหาเฮงเพิ่นยากอยู่ว่าซั่นดอก
อ่า อ่าอ่าอ่าคุณแม่เพิ่นอัน
อ่าแม่ก็มาแล้ว
มาแล้วพี่น้องเรียกตัวใหญ่กับแอดมินกำลังอ่าหาจังหวะดีๆอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่ามัน
อืม
อันนั้นเนาะ
อืม
เพราะว่าลงไปเขาจะว่าบ่มีเสียงบ่มีอันนั้นเพราะว่าลมแห้งเพียงวางมือสองมือก็ยากพร้อมพี่น้อง
อืม
<laughs> เอาไม่สายครับผมรัฐบาลไทย อ่าลอตเตอรี่กำลังมาแล้วหาไว้ไปแม่
จ้า จ้าหาไว้แล้วหาไว้แล้ว
นั่นเพราะว่าเริ่มเห็นขายแล้วลอตเตอรี่พี่น้องเอ้ย
งวดงวดนี้สิคุบไว้ปิดไว้ซุกมุมซุกแจสิบ่ให้มันรอดเลยงวดนี้
โอ้คือหนีมอมๆเลย
เอาแบบว่าบ่ให้หนีมุมเลยล่ะงวดนี้เอาไว้ซุกมุมซุกแจเลย
<laughs> เออ โอ้ดักไข่ก็ อันอีหยังพุทธนี่
เออเออเอาบอกตัวเลขเลยเนาะเดี๋ยวคนสิว่าโอ้ยจะมันเรื่องมากลีลาปสิวะ
อืม เอาเฮาก็วิเคราะห์ไปตัวแล้วที่ไปที่มาเพิ่นมาฝันจังไดแน่แม่เพิ่นมาว่าจังไดแน่
เออที่ไปที่มาเพิ่นก็มาจังซี่ก็พอแตะเลขออกปุ๊บแล้ว แมลงมาก็ไหว้พระสวดมนต์สวดมนต์แล้วก็นอนมันก็มาบอก ประมาณตีหนึ่งนี่ล่ะเพิ่นสิมาทุกทุกเที่ยวเพิ่นสิมาตีหนึ่งตลอด
โอ
ตรง้เวลาเป๊ะเป๊ะพร้อม
ครับ
ตีหนึ่ง มาบอกเพิ่นก็มามาฮอดบ่นุ่งเสื้อเพิ่นว่าโอ้ยเนาะสูก็ได้เพิ่นว่าเอางวดนี้นั่นสี่เจ็ดเจ็ดสี่เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ โอ
งวด้นี้เอองวดนี้เด้ บาดที่นี่บาดสิไปเพิ่นละว่าโอ้ยแต่มันสุปึกแล้วว่า
อ่า
เออ
โอ
บาดที่นี่แม่บัวก็ตีรัดเด้อบาดนี้แม่บัวก็สิตีรัดก็สิสี่หก
้ อืม
สี่เจ็ด สี่แปดอ่า
อ่า
บาดนี้โตกันมันก็คือเจ็ดสามกับเจ็ดห้าอ่าเอามันทั้งสองหลักเลย
โอ้
เออ
ลัด
เอาแบบว่าคุบไว้ปิดหูทุกหมองไว้ซิวเลย
<laughs> โอ้ ปาดโตมาถือตัวมักน้ำเถอะเนาะบาดนี้แม่เอ้ย
แม่นบ่แม่นบ่
เหรอ สี่เจ็ดมาเตี้ย
สี่เจ็ดเจ็ดสี่เด้อลูกว่าสั่นเพิ่นเว้าเพิ่น้เว้า
โอ ไว้ไว้หัน
กลับไปกลับมาเออ
แอดมินเจี๊ยบจนขาอ่อนมาหันสี่เจ็ดเจ็ดสี่ เออ <laughs> เออ จนได้ฟ้าวฟาดเขาลัดเลยเข้าไป
เออ
โอ้
งวดนี้นั่น เพราะว่ามันผ่านมาสองงวดแล้วงวดนี้เนี่ยปิดไว้ทุกซ่องเลยทุกหู้บ่ให้ฟิวเลย
โอ้
คันบ่ถืองวดนี้แม่บัวบอกเลยเศร้าให้
โอ้เลิกเลยจ้ะดิ
เลิกเลย
อักเอาผู้เดียวบาดนี่
<laughs>
เออ โอ้
แต่บ่ถืองวดนี้หยุดเศร้าเฮา
อืม
เออ
บ่ได้เศร้าง่ายหรอกแม่เอ้ย
แม่นบ่
เข้ามาในวงการแล้วเนาะ
เอออยู่เป็นหมู่กันก่อนบ่
เออ เออโทรหาคือเก่านั่นแหละ
เออเออโอเคโอเคสนะ
เออ อืม
เออผู้สู้ก็สู้ต่อไปโอ้กำลังใจหลายเด้อคนโทรมาหาแม่บัวให้กำลังใจหลายอยู่เพราะว่า
อืม เออ
แต่งวดว่างั้นมันโอ้ยสามเจ็ดสามแปดแม่คือบ่เอาผู้ใดมาก็บอกแต่ความเดียวกันโอ้ย
อ่าเนาะ มันมันเห็นเห็นอยู่เนาะแม่เนาะ
แม่ขอโทษแม่เตะขาเจ้าของลมส่วนดอก
เออ มันใกล้มากมากเลยใกล้เคียงมากๆเลยคือ
เอาสามเจ็ดแล้วก็สามแปดเนาะ
อืม อืมเนาะโอ้ย
แต่ว่า เออบ่เป็นหยังก็ถือว่าเป็นบทเรียนของเฮา
ครับ
เออเพิ่นสิมาให้เรื่อยๆอยู่ดอกเพิ่นบ่หยุดแท้ๆล่ะคันสู้บ่รวยกูบ่เซาเพิ่นว่าซั่นเด้
โอ้ อย่าลืมเด้อสี่เจ็ดแม่นบ่
แม่น อันบัดนี้เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
งวดนี้นั่นน่ะสี่เจ็ดเจ็ดสี่
อ่า
เออจะมันปึกนะสูนี่เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ
เพิ่นก็เลยไปเท่านี้ล่ะเพิ่นเว้านั่นน่ะ
้ อืมอืม อืม
เพราะว่าคันเลขออกปุ๊บนี่ เพิ่นสิมาบอกเลยตีหนึ่งตลอดไอ้เวลาของเพิ่นตีหนึ่งเพิ่นสิมาปุ๊บเลย
โอ้คือเวลาของเพิ่นแปลงอ่ะ จะโพให้เห็น
แม่น
เออเวลาเขาเจ้า
มาย่างมาเลยย่างอาดอาดอาดมาเลยก็มาบอกเจ็ดสี่สี่เจ็ดเด้อว่าซั่นก็ไป
อ่า
แม่นปึกเนาะสูนี่วะ
อ๋อ อันแม่เลยสิอ่าสิให้กันตัวใดบาดนี้
อันโตกันนั่นน่ะโตกันน่ะเจ็ดสามกับเจ็ดห้าเด้ออันนี้เป็นโตกันเด้อ
ขึ้น ขึ้นแต้มลงแต้ม เอาแม่เอาหลักเจ็ดเนาะ
แม่นบาดนี้โตแท้ของเฮาที่สิเอานี่ก็คือสี่หก สี่เจ็ดสี่แปดนี่ละไปกลับบนล่างน่ะผู้ใดมักก็เอาเจ็ดสามกับเจ็ดห้าน่ะ อันบ่มักก็บ่เอา
อ่า เจ็ดสาม เจ็ดห้า อ่าตัวกัน
บัดที่นี่นั่นตอนฮอดหม่องกลางๆเพิ่นพ่อใหญ่ผู้เพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงนั่นน่ะผู้เพิ่นได้เขียนสร้างสามเสียนนั่น
อ่า
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นกำลังเอาไปเสี่ยงอยู่ประมาณ ประมาณ อันแล้วแต่มหาเฮง
อ่า
ว่างสะดวกไปโทรมาบอกว่าเพิ่นฝันว่าจังไดเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงเขานี่ว่าจังได
อืม
เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังตอนนี้เพิ่นกำลังเอาไปเสี่ยงอยู่
อ่าเพิ่นได้เลขตัวแล้วไปแล้วเพิ่นกำลังเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
จ้าแม่นเพิ่นคอยเสี่ยงไปมื้อละโตละโตตัวใดมันสิขึ้นตัวใดมันสิเพิ่นก็มีพิธีของเพิ่นนั่นล่ะ
อ่า แม่ อ่า ครับผม
อืมเฮาก็ถ้าฟังเบิ่งเพิ่นงวดว่าหันก็ว่าได้ขี่ช้างแล้วก็ได้ได้ล่ะผู้เราเอาไปเสี่ยงน่ะ
อ่าเพิ่นก็ซื้อซ้
เพิ่นว่าถือซ้ำเพิ่นบอกว่า คัน คันเจ็ดคันเจ็ดสามนี่คันเอามาเสี่ยงจังซี่ได้ขี่คอช้างนี่มีสามแท้ล่ะข้อยสิซื้อสามแปดนำพะนะ
ำโอ
แล้วได้สามแปดร้อยหนึ่งโอ้พ่อใหญ่เจ้าคือโชคดี
้ <laughs> โอ
โอ้
้
ย ยังว่า
อ่า
เอาน้ำมนต์มาโปะหัวแม่บัวเนี่ยเป็นหยัง
อ่ะ อ่า
อ่า
เอาตัวตัวคือลงตัวใดก็แม่เดี๋ยวจะจดให้บาทนี่มีอ่าสี่เจ็ดเนาะ
จ้า
ขึ้นขึ้นแต้มลงแต้มตัวไหน
ขึ้นแต้มลงแต้มก็มีสี่หกเนี่ยมันสิลงแต้มหนึ่งมันบ่
อ่า
ขึ้นแต้มหนึ่งก็สี่แปดแม่นบ่ล่ะ
อ่าสี่หกแล้วก็สี่แปด
เออ ตัวเพิ่นบอกก็คือสี่เจ็ดเจ็ดสี่ก็กลับเอา
อ่า
แน่ แล้วบัดที่นี่ก็โตกันมันก็คือเจ็ดสาม
อืม ครับ
ก็เจ็ดห้าเออกันเอาไว้ตัวนี้นะ
อืม อ่า
แต่ว่ากะ แต่ว่าความใจของแม่บัวน่ะแม่บัวมักมักทั้งหลักสี่พี่ล่ะ
เออติดสี่
แม่นติดสี่
อ่า เพราะว่าเพิ่นให้มา
เพราะว่าเพราะว่าตอนเพิ่นสิไปเพิ่นยก
นก
ยกนิ้วยกนิ้วมือขึ้นสี่นิ้ว หันหลังแล้วก็เดมือมาทางหลังนะอ่านภาพออกบ่
โอ้ก็คือ สิย่างเขา กลับขึ้นสิก็คือยกมือขึ้น
แม่นยกมือขึ้นสี่นิ้ว
เออ ครับ
เออยกมือขึ้นสี่นิ้วแล้วเพิ่นก็ไป
โอ้ คือสิ
แต่คือมักหลักสี่พี่แหละ
อ่าก็คือก็ขั้นมันก็คาดการณ์ว่าก็คือสี่นี่มาแท้
คิดว่านะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดนิ้วมือขึ้นสี่นิ้วนะเพิ่นหักนิ้วโป้งเพิ่นบังไว้
ครับผม
แล้วก็
อ๋อ
หันหลังให้เฮาแล้วก็ยกสี่นิ้วขึ้น
หันหลังให้พร้อม
หันหลังให้พร้อมเพิ่นแล้วเพิ่นก็ไปหายวับไปเลย
ว้าย หันหลังมันไม่มีความหมายบ่เนาะบานพี่น้องเอ้ย
บ่
หืม
บ่มีความหมายหยังดอกเพราะว่าเพิ่นสิไปเพิ่นก็ไปจังซั่นล่ะทุกงวด
คือ
แต่ว่านี่แม่บัวเนี่ยว่าเนี่ยมันสี่ หกสี่เจ็ดสี่แปดนี่มันแต่ว่าสี่แปดเนี่ยเป็นเลขที่ออกยากอยู่
อ่า
เออเป็นเลขที่ออกยากเป็น กะผู้ใดมักก็เอาซั่นเถาะ
อ่า
อืมผู้ใดมักก็เอา
โอ้ อ่า ก็ กันไว้จักหน่อยนะแม่เนาะ
เออก็กันไว้
อืม
เลขงวดนี้บ่ให้ฟิวเลยว่าซั่นเถาะมันสิออกมาหลักเจ็ดหรือหลักสี่นี่ก็คือบ่หลุดเลยแหละ
เออ
อืม
อืมเอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฟังไว้ฟังไว้ให้เป็นแนวทางก่อนสิไปเพิ่นก็หันหลังให้ยกมือขึ้นสี่นิ้ว
อืมแม่น
โอ้
ความ แต่ว่า
จะว่าไหนแม่
อันพ่อใหญ่ผู้เพิ่นเอาไปอันเสี่ยงเบิ่งน่ะเพิ่นเอาเจ็ดสี่ไปตัวเดียว
เออ
เอาเจ็ดสี่ไปเอาเจ็ดสี่ไปก่อน เพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นเห็นช้างอยู่
ครับ โอ้
แต่ว่าบ่ทันได้ขึ้นขี่บัดที่นี่หลานหลานให้แกก็เลยตื่น ก็เลยสิเสี่ยงใหม่ว่าซั่นสิเราสิไปนอนอยู่นาว่าซั่น
โอ้สิไปนอนผู้เดียวเอาแขนๆเลย
จ้าแม่นก็เลยสิเอาไปเสี่ยงใหม่เพราะว่า
อืม
บ่ทันละเอียด
อ่า
จังใดจังคอยฟัง ว่าเพิ่นติดอันนี้มันแก่นตัวใด
อ่า อ่า
แต่ว่า ความความรู้สึกของแม่บัวแม่บัวมักสี่หกจ้ะ
โอ้ส่วนตัว
มันส่วนโตได้ในส่วนโต
อืม
อืม
อืม อ่า ตามตามที่อยู่เอ่อเคยได้ยินกับหูมา อ่า วิเคราะห์ของแนวทางของปูนี่ติแม่
แม่นเพราะว่า คันเลขเพิ่นนี่ให้โตตรงแล้วก็สิเป็นโตขึ้นคันโตขึ้นแล้วสิโตลงในงวดต่อไปบัดนี้ งวดว่าหันมันขึ้นแม่นบ่เออมันมันเอ่อสามเจ็ดแล้วมันก็สามแปดแม่นบ่
โอ้ ครับ โอ
บัดนี้นี่งวดนี้มันสิลงไงเนี่ยสิลงสิแม่นสี่หกนี่แหละก็คือ
้ อ่า
ตามความเชื่อของแม่บัวดอกว่าผู้ผู้ใดบ่มักก็บ่บ่ต้องเอานำแต่ว่าแม่บัวเนี่ยมักสี่หก
ครับผม อ่า อ่า
แต่ว่าระวังสี่เจ็ดเจ็ดสี่ตัวเพิ่นบอกเนี่ย
อ่า
เออส่วนส่วนหลายมันสิมาโตกลับเพิ่นน่ะ
อืม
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 คืองวดหกสองน่ะน่ะเพิ่นบอกสองหกน่ะนะมันออกหกสองน่ะ
ครับผม อ่า โอ้ เอาพี่น้องแคปหน้าจอ ครับ อืม อืม ก็คือสี่เจ็ดเจ็ดสี่
แม่น
อืม พี่น้องแขนเป็นแขนงานนี่ อ่าเนาะตัวกันตัวร่องก็เอาไว้พี่น้อง อืม อ่า
กันไว้
ครับผม
กันไว้ก็โตกันก็บ่ต้องเอาหลายเอาจัก
อืม
พอหอมปากหอมคอ
โอ้เอาครับผม
อืม
ครับ อืม เอาครับผม แคปหน้าจอพี่น้องสี่เจ็ดเจ็ดสี่เด้อ ตัวคือแต้มน้องแต้มของแม่บัวก็คือสี่หก แล้วก็สี่แปดส่วนตัวชอบมากๆก็คือ อ่าสี่หก
อืม
อ่าเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าอย่าลืมสามเจ็ดกับสามกับเจ็ดหานำเด้อเอากันไว้
ครับผม